สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาพบกับ Bunyaphat พระเครื่องและของสะสมนะครับ วันนี้ก็ถือเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับที่ จะนำมาชมพระสะสม นะที่ผมเก็บรักษาไว้ นะที่ได้มอบหาที่ได้รับ มาจาก ปู่ย่าตายายพ่อแม่และครูบาอาจารย์ที่นับถือนะครับ ก็ของสะสม ของผมแล้วก็พระเครื่องพระบูชาที่ ผมได้รวบรวมไว้ก็มีมากนะครับ จึงจะขอนำมา ให้ความรู้นะครับว่า แต่ละองค์ นะแต่ละรูปแต่ละเหรียญ หรือของสะสมทุกชิ้นที่ได้มามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็ขอนำ ชม พระปิดตามหาลาภของหลวงปู่อ่อนพุทธสโกนะครับ แห่งวัดเนินมะเกลืออำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อว่าน ร้อยแปดนะครับ ซึ่งหลวงปู่อ่อนพุทธสโกเนี่ย นะท่านได้สร้างพระปิดตา นะครับออกมาให้ ไว้แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระปิดตาเนี่ยจะเด่นดังโชคลาภนะครับมหาลาภ พระปิดตาของหลวงปู่อ่อนนั้นสร้างด้วยมวลสารร้อยแปดนะครับ หลวงปู่อ่อนพุทธสโกวัดเนินมะเกลือนะข้างหลังก็จะมีจานยันนะครับ จานยันไว้ สวยงามครับ เป็นพระผงพระเก่านะครับหลวงปู่อ่อนพุทธสโกเนี่ย ท่านสร้างไว้ตั้งแต่ปีสามแปดนะครับเป็นพระปิดตาที่ ถือว่าสวยและก็หายาก องค์หนึ่งนะครับ มวลสารหลวงปู่ท่านได้ ทำไว้นะครับมีความคมชัดและสวยงามนะครับ นี่ผมก็ได้ไว้นะครับจากมือ พระอาจารย์ซึ่ง ท่านเป็น หลานหลวง ปู่อ่อนท่านโดยตรงนะครับท่านก็ มีเมตตาให้ ผมได้ เก็บรักษาไว้จึงได้นำมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพระหลวงปู่อ่อนพุทธสโก นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อว่านนะครับ ถ้าใครอยากรู้ประวัติหลวงปู่อ่อนพุทธสโกก็สามารถ พิมพ์หลวงปู่อ่อนพุทธสโกแล้วก็ search ไปที่ Google ได้นะครับ ก็จะมีประวัติแล้วก็ประวัติวัดท่านขึ้นนะฮะ ทุกคนก็จะได้รู้ประวัติหลวงปู่อ่อนพุทธสโกว่าท่านเป็น เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง อีกรูปหนึ่งนะครับของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ต่อไปถัดไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ